วัคซีนโควิด -19 ล็อตที่ 2 ของจังหวัดภูเก็ตส่งไปถึงแล้วนะคะ 50,000 โดสค่ะ จากทั้งหมด 100,000 โดส โดยทางจังหวัดเตรียมแผนฉีดวัคซีน 5 จุดค่ะ บริการครอบคลุมทั้งเกาะภูเก็ต ตั้งเป้าหมายว่าจะฉีดให้แล้วเสร็จก่อนเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ค่ะ วัคซีนโควิด -19 ล็อตที่ 2 50,000 โดส จาก 100,000 โดสนะคะ ซึ่งได้รับการจัดสรรจากรัฐบาล โดยมีการตรวจสอบทั้งอุณหภูมิการขนส่ง ซึ่งต้องอยู่ระหว่าง 2-8 องศาเซลเซียส การตรวจนับจำนวนวัคซีนให้ครบถ้วน ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบ สำหรับวัคซีน 50,000 โดสที่ได้รับมานั้นก็จะมีการจัดเก็บเอาไว้ที่คลังยาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต 30,000 โดส แล้วก็จัดเก็บไว้ที่คลังยาโรงพยาบาลถลาง 20,000 โดส วันนี้ก็จะมีการลำเลียงฉีดไปตามจุดบริการวัคซีนทั้ง 5 จุด คือบริเวณอาคาร X Terminal ท่าอากาศยานภูเก็ต ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตอง โรงแรมอังสนาลากูน่าภูเก็ต อาคารยิมเนเซียมสะพานหิน และโรงแรมภูเก็ตออคิดรีสอร์ทแอนด์สปา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตระบุนะคะว่าบุคลากรทางการแพทย์ทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนในพื้นที่ต่างให้ความร่วมมือสนับสนุนทีมแพทย์ 16 ทีมต่อวัน เพื่อเร่งฉีดวัคซีน 50,000 โดส ให้แล้วเสร็จก่อนเทศกาลสงกรานต์และจะฉีดหลังสงกรานต์อีก 50,000 โดสค่ะ
โดสเนี่ยนะฮะเรากะว่าฉีดประมณสัก 3-4 พัน ต่อวันก็ยังทันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้ามามากกว่านี้นะฮะในกรณีที่เดือนหน้าเราได้มา 300,000 โดสเนี่ยในแต่ละทีมเนี่ยจะต้อง speed ในเรื่องของการฉีด นะซึ่งแต่ละทีมเนี่ยถ้าเกิดเรา speed การฉีดเนี่ยนะครับ เรา speed ได้ถึง 1,000 คนต่อทีมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามี 15 ทีมนะครับก็จะฉีดได้ทั้งหมดเนี่ย15,000นะฮะโดส ต่อวันนะครับ เดือนหนึ่งฉีดได้ถึง 400,000 กว่าโดส
นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวนะคะว่าภูเก็ตกำลังอยู่ในช่วงเร่งฟื้นฟูการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดและประเทศ จึงต้องฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมคนภูเก็ตถึง70%เพื่อให้จังหวัดภูเก็ตมีความพร้อมก่อนเปิดรับนักท่องเที่ยววันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะ